สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบและชิมชเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากรังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่า,าวเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสําหรับท่านที่ ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีหปไปนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของหนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นเย็นก็กินได้นะครับคือเฉาก้วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนหนได้